ขนย้ายโมเดลอย่างมีสไตล์ มั่นใจในทุกการเดินทาง กับกระเป๋าขนย้ายโมเดลเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะ Reflex Armor ยืดหยุ่นต่อการใช้งาน ทนทาน เอาขึ้นเครื่องบินได้ พร้อมช่องใส่อุปกรณ์ครบจบในใบเดียว Reflex Armor เพื่อปกป้องโมเดลที่คุณรัก
Reflex Armor. It's worth protecting.
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวกล่อง Battleforce สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปเมื่อคืนนะครับ ก็มีทั้งหมด เจ็ด กล่อง วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูว่าแต่ละกล่องเนี่ยคุ้มขนาดไหนในแง่ของ gameplay นะครับ ส่วนใครที่ชอบโมเดลยังไงก็แล้วแต่ชอบส่วนบุคคลกันอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมารีวิวว่าเออใน meta ประมาณนี้จังหวะตอนนี้ซื้อเนี่ยโมเดลได้ใช้กี่ตัว แล้วอาจจะถ้าซื้อมาถ้าตัวไหนไม่ชอบอาจจะแบ่งขายแล้วยังคุ้มอยู่ไหม ก็วันนี้ก็จะมาให้คะแนนกันนะครับ ซึ่งเราก็มาเริ่มกันที่กล่องแรกเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมคนเดียวนะครับ กล่องแรกเนี่ยเป็นกล่อง Emperor's Childrens นะครับ เราจะได้ Forest Blade มา หก ตัวนะครับ Noise Marine มากองหนึ่ง หก ตัวพอดี แล้วก็ได้ Fulgrim มานะครับ ก็จริงๆแล้วในกล่องเนี้ยตัว Forest Blade เนี่ยผมชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว บางคนอาจจะเอาไปเล่น หก กอง หก หรือว่ากอง สาม สาม ก็ได้นะครับ ยังไงก็ได้ใช้แน่นอน หก ตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเก่ง เก่งเพราะว่ามันตีแรงมาก มัน cri สามบวกอยู่แล้ว มันจัดการได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ ส่วน Noise Marine เนี่ยเป็น unit ที่มันบังคับใส่ของ Emperor's Childrens อยู่แล้ว ที่ว่าจะเรียกว่าบังคับได้ไหม เรียกว่าต้องมีแล้วกัน ส่วนใหญ่เขาเล่น หก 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 กันอยู่แล้ว Noise Marine ยังไงก็ได้ใช้ แต่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ตัวตรงกลางก็คือ Fulgrim เนี่ยมันไม่ได้เก่งเลยใน meta นี้เทียบกับ Primarch ตัวอื่นเนี่ยมันผมว่ามันแย่กว่า Angron ด้วยซ้ำในในเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเนี่ยตรงครึ่งที่เป็น Fulgrim เลยจริงๆนะ เพราะว่าราคากล่องเนี่ยมันก็น่าจะเป็น Fulgrim ครึ่งหนึ่งแหละ เท่ากับว่าแบบเหมือนเราซื้อมาเราไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบ Fulgrim เนี่ยมันก็หรืออยากใช้ Fulgrim อยู่แล้วเนี่ยกล่องนี้คุ้มมากนะ แต่ถ้าเกิดถามว่าเออถ้าจะแบบ meta ล้วนๆจ๋าๆเลยเนี่ยทั้งกล่องเนี่ยผมว่าผมหักคะแนนตรง Fulgrim ไปอย่างเดียวนะครับ ก็กล่องนี้คิดว่าก็ให้คะแนนประมาณสี่เต็มสิบแล้วกันนะครับหักแอบหักตรง Fulgrim จริงๆ ที่เหลือผมโอเคไอ้ซ้ายขวาเนี่ยผมโอเคมากนะครับ โอเค เราไปดูตัวต่อไปนะครับ ก็คือ League of Votann นะครับ จริงๆต้องบอกว่า Votann เนี่ยก็เหมือน Emperor's Childrens นิดนึงตรงที่ว่า Unit Pool ในทัพมันน้อยเนาะมันเป็นของที่เพิ่งมาใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ Unit Pool มันน้อยเนี่ยอะไรที่ออกมาเนี่ยมันก็อาจจะแบบได้ใช้หรือมีโอกาสเก่งในอนาคตแน่ๆ เพราะสุดท้ายมันจะวน buff กันอยู่ในแค่ Unit Pool แค่ไม่กี่ตัวตรงนั้นนะครับ ตามกล่องเนี้ยจริงๆแล้วผมว่าผมโอเคกับทุกตัว ยกเว้น Mortar ที่ผมรู้สึกเฉยๆนะกับกอง Mortar เนี่ย ส่วนไอ้รถเนี่ยมันก็ต่อได้ทั้งแบบเป็น transport แล้วก็เป็นทั้งตัว Defender นะครับ ซึ่งตัว Defender ก็โอเค ยิงแล้วเดินได้เนี่ยผมว่าก็เป็นอะไรที่โอเคนะครับ ตัวพวกพี่เสื้อกล้ามทั้งหลาย หรือว่าตัว Termie ข้างหลังเนี่ยผมว่ามันก็โอเคเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมให้กลางๆแล้วกัน จริงๆอ่ะถ้าเอารถออก เอา mortar ออกแล้วเป็น Hekaton สักคันหนึ่งเนี่ยผมว่าจะคุ้มค่อนข้างชอบมากเลย แต่ว่าพอเป็นอย่างนี้ก็โอเค ถือว่ากลางๆแล้วกันครับ ให้ประมาณหกเต็มสิบแล้วกันกลางๆนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรมาก ต่อมา Tyranid Tyranid เนี่ยเป็นหนึ่งใน Battleforce ที่คุ้มที่สุดสำหรับผมในเซตนี้เลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Haruspex กับ Maleceptor เนี่ยมันเป็น Direct ถ้าถ้าที่ผมจำได้นะ มันเป็น Direct มันหายาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมารวมในกล่องเดียวเนี่ยแล้วไม่ต้องซื้อ Direct เนี่ยคุ้มแน่นอน Neurotyrant ที่อยู่ตรงกลางเนี่ย ตัวนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันจะมากับกล่อง Leviathan เท่านั้น ไม่ได้มีขายแยก อันนี้ผมไม่ชัวร์นะจำไม่ได้ละ แต่ว่าเอ่อถ้ามันมีแต่กล่อง Leviathan เนี่ยถ้าบอกมันยิ่งหายากเข้าไปใหญ่นะครับ แล้วมี Tyrannofex มาให้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกเลยได้ใช้ทุกตัวคุ้มมากนะครับ ไม่ว่าจะเล่นสายไหนของ Tyranid ก็ตามนะครับ อย่างเช่น ไอ้เจ้าตัวเอ่อ Exocrine หรือ Haruspex เนี่ยมาต่อได้ สอง แบบเลย ถ้าไปเล่น Invasion Fleet เนี่ยเราซื้อมาทำ Exocrine ได้สบายนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราไปเล่น Subterran นะครับ ไปเล่น Crusher Stampede เนี่ย เรามาต่อเป็น Haruspex เล่นก็ได้เหมือนกัน มันสามารถเล่นทั้ง สอง ตัวเลย Tyrannofex เนี่ยมันคือโลโก้ดอนของ Tyranid เนาะ สามารถเล่นเป็น variant ปืนไฟก็ได้นะครับ หรือเป็นปืน anti-tank ก็ได้ แต่ถ้าให้ส่วนตัวแนะนำเนี่ยเล่นเป็น anti-tank จะดีกว่านะครับ ก็ยังไงก็ได้ใช้นะครับเล่นยิ่งเล่นเล่นใน Invasion Fleet เล่นใน Crusher Stampede เนี่ยยังไงก็น่าจะต้องมีควรจะมี Tyrannofex อยู่แล้ว ถ้าไม่ได้เล่นสาย Infantry Spam เนาะมันก็ได้ใช้อยู่แล้ว Neurotyrant ตรงกลางเนี่ยได้ใช้แน่นอนกับคนที่ชอบเล่น Zoanthrope หรือไม่ต้องเอาไป lead Zoanthrope เอามาเล่นวิ่งเดี่ยวๆเนี่ยมันก็เก่งเหมือนกันปืนไฟมันไกล ปืนไฟมัน damage แรง แล้วก็มันสามารถ debuff กับ mechanic ทับได้นะครับ ก็คือไอ้เรื่อง Shadow in the Warp เนาะมันก็ลบหนึ่งได้มากยิ่งขึ้น การติด node เพิ่มทำให้ตัวที่วิ่งไปเนี่ยมี Synapse เนี่ยมันก็ยิ่งเก่งกับ unit ประเภทกองเล็กๆที่วิ่งไปใน Invasion Fleet ที่มันบังคับมี Synapse เพื่อเอา cri หรืออะไรเงี้ยครับ มันก็สามารถได้ใช้เยอะมาก ซึ่งส่วนตัวตรงกลางเนี่ย ผมรู้สึกว่า Neurotyrant เนี่ยเป็น เอ็ม วี พี สุดในกล่องนี้ เป็นตัวที่ผมค่อนข้างชอบมากสำหรับใครที่ไม่มีเนี่ยก็ควรจะมี แต่สำหรับใครที่มีกล่องนี้มีตัว Neurotyrant อยู่แล้วเนี่ย ซื้อกล่องนี้อาจจะไม่คุ้มเพราะว่าส่วนใหญ่เขาใช้เขาใส่แค่ตัวเดียวอยู่แล้วนะครับ มันจะไม่ได้สแปม ตัวที่คุ้มน้อยที่สุดเนี่ยก็คือตัวถัดมาก็คือ Screamer Killer นะครับ อาจจะได้ใช้บ้างตอนที่ไปเล่น เอ็ม เอส ยู อ่า Hound Spam เอ๊ะถ้าเป็น Tyranid ต้องบอกว่า เอ็ม เอส ยู Monster Spam เนาะก็อาจจะพอได้ใช้บ้างแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับทุกตัวแล้วเนี่ย ตัวเนี้ย value น้อยสุด อาจจะแบ่งขายหรืออาจจะเก็บสะสมไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวสุดท้าย Maleceptor <coughs> Maleceptor เนี่ยจะเล่น Crusher Stampede ก็ได้นะครับ จะเล่น Invasion Fleet ก็ได้เป็นตัว Disrupt ที่เก่งมากตัวหนึ่ง อาจจะมีติดไว้สักตัว สอง ตัวในทัพเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเค มันมันอนาคตมันมีโอกาส rotate ได้ใช้มาแน่ๆ เนื่องจาก ability ณปัจจุบันใน edition นี้ของมันเนี่ย มัน debuff hit debuff wound แล้วตัวมันเป็น evasive บวก monster เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเอาลงยาก ถ้าเราไปเล่น monster spam เนี่ย มีติดไว้เนี่ย นอกจาก debuff ศัตรูแล้วมันยังตายยากอีกด้วยนะครับ มันก็จะเป็นตัวดูดกระสุนที่ค่อนข้างดี พวกเล่น stat check ก็จะช่วยได้เยอะมากนะครับ โดยรวมเนี่ยคุ้ม เพราะว่า Exocrine Maleceptor เป็นเอ่อ direct นะครับ Necrotyrant หายากนะครับ แล้วทุกตัวเนี่ยมีแนวโน้มจะได้ใช้หมดเลย เพราะงั้นเนี่ยผมให้คะแนนกล่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ให้ที่ แปด แปดเต็มสิบนะครับ คุ้มมาก กล่องต่อมา T'au ครับ T'au เนี่ยจริงๆ patch ล่าสุดเนี่ย buff มาค่อนข้างเยอะในส่วนของ Broadside เนาะแล้วก็มีเรื่องของการชี้เป้า ในคลิป tier list เนี่ยเคยพูดไปแล้วว่าทำไม T'au มันถึงเก่งขึ้นมากเรื่องการชี้เป้านะครับ recap สั้นๆก็คือแต่ก่อนมันต้องจับคู่ในการชี้เป้า ปัจจุบันเนี่ยมันชี้เป้าคนเดียวแล้วทางทัพมันลุมยิงเป้านั้นนะมันได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยิ่งทำให้ T'au สามารถเล่น เอ็ม เอส ยู สไตล์ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ การที่มี Broadside เป็น หนึ่ง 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 หรือ สอง หนึ่ง หนึ่ง หรือ สอง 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 หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันได้ benefit เต็มๆ เพราะว่า Broadside เนี่ยมันเป็นตัวที่เก่ง แต่ว่าแต่ก่อนมันไม่ค่อยเก่งเพราะว่าเวลาโดนชี้เป้า มันต้องมีคู่ชี้เป้าให้มันเสมอ ถ้าเกิดทัพที่เราชี้เป้า ตัวชี้เป้าเราน้อยเนี่ย Broadside เล่น เอ็ม เอส ยู มันจะไม่คุ้ม แต่พอมันเป็น หนึ่ง ตัวชี้เป้าเราได้ทั้งทัพเนี่ยครับ กลายเป็นว่าทำให้เราเล่น เอ็ม เอส ยู ได้นะ ตรง Broadside เนี่ยผมก็ชอบอยู่แล้ว ได้ใช้แน่นอน สูตรตัว Crisis นี่มันสำหรับคนที่เล่น T'au มันไม่มีไม่พอมันไม่มีคำว่าพอสำหรับตัวสูตรอยู่แล้วสำหรับคนที่ชอบเล่นอาจจะเล่น Sunforge อาจจะไปเล่นอ่า Starscythe Fire Knife หรืออะไรก็ตามเนี่ยครับ มันก็สามารถเล่นสแปมได้ การที่เราซื้อมาติดไว้เนี่ย วันหนึ่งเนี่ยเราพอเราเล่น Kauyon เราอาจจะอยากใช้ Starscythe วันหนึ่งที่เราไปเล่นบ้าน Battlesuit เราอาจจะได้ Sunforge สองกองหรืออะไรเงี้ยครับ ยังไงมันมี สาม ตัวมันสามารถมี option ในการเปลี่ยนเติมได้อยู่แล้ว แล้วอีกอย่างเราได้อ่าพวก tool อุปกรณ์เปลี่ยนอาวุธของมันมาเพิ่มเนี่ยยังไงมันก็สามารถเอาไป adapt กับกองที่เรามีอยู่แล้ว หรืออาจจะเอาไปเติมหรือไปปรับอะไรเพิ่มขึ้นได้อีกมากนะครับ แล้วก็ Riptide Riptide นี่เล่น T'au เนี่ยมันบางถ้าเกิดเล่นแบบว่า competitive เล่นแบบ meta ประมาณนึงเนี่ย มันต้องสอง Riptide หรือสาม Riptide อยู่แล้ว แล้วก็ปืนแนะนำเป็นไอออนนะครับ ยังไง Riptide ก็ติดไอออนอยู่แล้วเนาะก็ยังไงได้ใช้แน่นอน Riptide นี่คือ no doubt เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ใช้แน่นอนนะครับ เล่นได้ทุก list Kauyon Mont'ka Retaliation Cloud Day หรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็ล้วนใส่ Riptide กันทั้งหมดเลย เพราะว่ามัน หนึ่ง คือ Invasive บวก สอง คือเดินไกล สาม คือยิงแรง แล้วก็ สี่ คือ fall back shoot ได้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ T'au เนี่ยมันต้องการนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเจอทัพ melee แบบไม่มี fall back shoot เนี่ยมันจะเหนื่อยเอา ซึ่ง Riptide สามารถทำสิ่งนั้นได้นะครับ ก็ค่อนข้างเก่งมาก ตัวเดียวเลยที่ผมรู้สึกเป็นปัญหาคือ Farsight ตรงกลางนะครับสำหรับใครที่ชอบโมเดล Farsight เนี่ยก็กล่องนี้ก็จะคุ้มมาก เพราะถ้าสมมติอยากได้ Farsight อยู่แล้วเนี่ยกล่องนี้คุ้มมาก เพราะว่ามัน ได้ใช้ทุกตัวแล้วชอบ Farsight ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้ามี Farsight อยู่แล้วมันเป็น named character ใช่ไหมการที่เรามี Farsight อยู่แล้วเราซื้อกล่องเนี้ยเหมือนเราได้โมเบิลมากลายเป็นว่าเรื่องยิงอ่ะแล้วก็ใส่ Farsight สองตัวไม่ได้อยู่ดี แล้วเราก็ต้องอาจจะต้องไปขายนะครับ เพราะงั้นความคุ้มเนี่ยก็เลยตัดคะแนนเรื่องของ Farsight ไปนิดนึงนะครับ แต่ส่วนรวมที่เหลือเนี่ยโอเคมากนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่มี Farsight แล้วอยากได้ด้วยเนี่ย คือต้องบอกว่าซื้อมาเนี่ยมันมันอาจจะไม่ได้ใช้ตัว Farsight ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อมาเพื่อสะสมแล้วโซนอื่นๆได้ใช้ไหมเนี่ยได้ใช้หมดแน่นอนนะครับ เพราะงั้นก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ เอาไปสักประมาณ เจ็ด เต็ม สิบ แล้วกัน เพราะว่าตัดคะแนนเรื่อง Farsight ไปเนาะนิดเดียวนะครับ ถัดมาครับ Space Marine กล่องนี้นะเราจะได้ Sternguard ห้า ตัว Hellblaster ห้า ตัวนะครับ Company Hero หนึ่ง กอง Captain หนึ่ง ตัว แล้วก็เป็น Ballistus กับ Redemptor อย่างละตัวนะครับเอ่อต้องบอกก่อนว่า Space Marine เนี่ยมันมีขึ้นมีลงเยอะมาก แล้วมันก็มีหลาย chapter หลาย detach มากนะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันมันอาจจะกลางๆว่าบางทีเนี่ยเราอยากจะเอา Hellblaster ไปเล่นกับ Dark Angel เราอยากจะเอา Sternguard ไปเล่นกับ Infit เราอาจจะ Sternguard ไปเล่นกับ Ultramarine เราอยากจะเอา Company Hero ไปเล่นกับ Ultramarine ในอ่า combo กับ Calgar อย่างเงี้ยครับ Ballistus เนี่ยเล่นได้กับทุกกองทุกทุกบ้านทุกที่อยู่แล้วนะครับ ตัว Ballistus นี่ no doubt เลยนะครับ ส่วน Redemptor อาจจะอยากเล่นกับอ่าปัจจุบันอาจจะอยากเล่นกับ Ultramarine นะครับ แต่ว่า Redemptor เนี่ยมันแต้มมันค่อนข้างแพงอยู่นะตอนนี้นะ มันก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่กับสิ่งที่มันทำได้ แต่ถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งนะครับ แค่แต้มมันแพง Ballistus นี่เก่งจนโดน nerf แต้มมาแล้ว แต่มันก็ยังเก่งอยู่นะครับ ข้อดีของ Ballistus ของ patch ปัจจุบันเนี่ยคือมันเป็น anti-tank ที่มันราคาถูกนะ ถึงจะโดนเพิ่มแต้มมาหน่อยนะ แต่มันก็เป็น anti-tank ที่ราคาค่อนข้างถูก แล้วมันไม่ต้อง rely on เอ่อ Oath of Moment ขนาดนั้นนะครับ โดยรวมผมถือว่ากลางๆ การซื้อไปแล้วเก็งว่ามันจะเก่งขึ้นเนี่ยก็มันมีทั้งโอกาสที่จะเก่งขึ้นและไม่เก่งขึ้นด้วยนะครับ เนื่องจาก pool ทัพมันกว้างมาก บางทีก็อาจจะไป buff Sternguard แต่เขาไม่ได้ buff Hellblaster ก็ได้ ส่วน Hellblaster เมื่อกี้ไม่ได้พูดถึง Hellblaster ผมมองว่าส่วนตัวเป็น unit ที่ผมไม่ค่อยชอบแล้วกัน หลายๆคนอาจจะชอบนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยมันผมรู้สึกไม่ค่อยชอบ เพราะว่าหนึ่งคือ กองมันแพง สองคือทุกครั้งที่เรายิงเรามีโอกาสทำ damage ตัวเองเสมอนะครับ แล้วก็ทุกๆครั้งที่เป็นกอง เอ็ม เอส ยู เวลายิงเนี่ยผมจะไม่ชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าโมมันแพง แล้วตัวหนึ่งในนั้นนะมันตายไป มันโดนฆ่าตายไปเนี่ย damage มัน drop ไปตามจำนวนโมเดลที่หายไป ยกตัวอย่างเช่น เคยพูดไปแล้วนะก็คืออย่างเช่นรถถังเนี่ยมี สิบห้า wound ถ้าโดนไปสักหก wound มันก็ยัง firepower มันก็ยังเต็มประสิทธิภาพอยู่ หก wound นะ แต่ว่าถ้าเกิด Hellblaster เนี่ยห้าตัว มันร่วงไปสักสองตัวเนี่ย หรือร่วงไปสามตัวเนี่ย firepower มันหายไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์หายไป หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือ เพราะว่าจำนวนยิงมันอยู่ตามจำนวนตัวใช่ไหมครับ แล้วความยากอีกอย่างหนึ่งของพวกกองพวกเนี้ย คือ สมมุติเราเล่นรถถังหนึ่งคัน เราอยากรถถังไปยิงศัตรูเราแค่เอามุมรถถังโผล่ไปนิดเดียวให้ line of sight มันลากเห็นแล้วมันก็ยิงได้แล้วใช่ไหมฮะแต่ Hellblaster พวกเนี้ยเราต้อง deliver ทุกคนให้เห็นเพื่อที่จะยิงได้ full power นะ ถูกไหมครับ มันก็มีข้อจำกัดในการใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตายง่ายเดินสั้นนะครับ เป็น body marine ธรรมดาเท่านั้นเอง ทับสี่ save สามบวก คือโดนพลาสมาอะไรยิงมาสวนก็ก็ร่วงเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยมองว่าส่วนตัวแล้วกันผมไม่ค่อยชอบ Hellblaster เท่าไหร่ แต่ว่าถามว่ามันดีไหมมันก็ดี ถามว่าหาทางเล่นให้มันได้ไหมก็คงหาทางเล่นให้ได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นแบบตัวที่ผม big fan ขนาดนั้น ผมกลับชอบ Sternguard มากกว่าซะอีกนะครับ แต่ว่าถามว่า Sternguard เก่งไหมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ แต่ว่าเออมันดู flexible แล้วก็ดูใช้ได้หลากหลายมากกว่า Hellblaster นะครับ มันอย่างน้อยปืนมันก็ไม่ทำร้ายตัวเองแล้วมันก็เล่นกับ Mechanic Oath of Moment ได้นะครับ ที่ชอบที่สุดในนี้เลยคือ Company of Hero ไม่ใช่ Company of Hero Company Hero นะครับ คือ มันเอาไปเล่นกับ Calgar ได้นะครับ เอากอง Calgar lead ได้แต่ณตอนปัจจุบันตอนนี้มันเล่นกับ Calgar ได้ แต่ Calgar จะออกโมเดลใหม่ ซึ่งโมเดลใหม่ของ Calgar เท่าที่ดูรู้สึกอาจจะไปกับ Victrix Guard ไม่ได้แล้วหรือเปล่า คือปัจจุบัน Calgar อยู่กับ Victrix Guard สองตัว เวลามัน join Company Hero มันเป็นกองใหญ่ แล้วมันก็จะเก่งเพราะมัน Advance Fallback Shoot Charge ได้ แล้วก็มีลบ wound ลบอะไร แล้วกอง Company Hero มันก็เก่งอยู่แล้วทำให้มันเหมือนมัน buff กันเองทำให้กอง Calgar มันเก่งมากนะครับ แต่ปัจจุบันไอ้แต่อนาคตเนี่ย Calgar มันจะออกมาเป็นตัวเดี่ยวๆ หรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปวัดดวงกันอีกทีนึงว่า เอ้ย Calgar มันจะออกมาเล่นกับ Company Hero ได้หรือเปล่า ถ้ามันออกมาแล้วมันเล่นกับ Company Hero ไม่ work เนี่ย Company Hero อาจจะไม่ได้เล่นต่อ หรืออาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็ได้นะครับ อันนี้มันก็แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะ ซึ่ง Space Marine อย่างที่บอกมันเป็นทัพที่ pool ค่อนข้างกว้าง มันก็อาจการซื้อไว้มันก็อาจจะโอเค ถามว่าในนี้ผมโอเคหมดไหมผมว่าผมให้กลางๆแล้วกัน โอเค มันอาจจะดีขึ้น มันอาจจะดีจนดีป๊อกไปเลยก็ได้ หรือมันอาจจะแบบไม่ได้ใช้ในนี้เลยก็ได้ เพราะว่าเอาตรงๆ Space Marine ปัจจุบันก็เล่นอะไรครับ เล่น Lancer เล่น เจ พี ไอ Jump Pack Intercessor เนาะ หรือว่าเล่นพวกเอ่อ Eradicator บ้างนะครับ หรือว่าไปเล่นพวกอะไร ปัจจุบันมี Shadow Task ใช่ไหมก็เล่น Centurion กันเข้ามาเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ย มันก็จะไปเล่น unit ซึ่ง unit ที่เขาเล่นกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอ่ามีแวน Vanguard Veteran เพิ่มเข้ามาอีกกองหนึ่งที่เขาเล่นกันในของ Raven Guard ช่วงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าแต่ละตัวตรงนั้นไม่ได้อยู่ในนี้เลยสักตัวนะครับ อืม ก็แต่ว่า ถามว่ามันมีโอกาสเก่งขึ้นไหมก็มีนะครับ พวกที่เคยเห็นในภาพตรงนี้เคยเก่งมากๆมาก่อนใน meta ที่แล้วๆนะครับ เคยเก่งมากๆมาทุกตัวเลย เคยมี meta ที่ spam สาม Redemptor เคยมี meta ที่ spam สาม Ballistus อ่ามี meta Sternguard อยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ Company Hero meta ก็เคยมีเหมือนกัน Hellblaster ที่ไม่แน่ใจ แต่ว่านั่นแหละ เพราะฉะนั้นซื้อกล่องนี้ไปผมว่าให้กลางๆแล้วกัน มันมีโอกาสที่จะเก่งขึ้นได้นะครับ ก็เอาไปสักห้าแล้วกันห้าเต็มสิบนะครับกลางๆ ส่วนต่อมา Chaos Space Marine อันนี้ ผมให้คะแนนเยอะที่สุดสำหรับ Battleforce ปีนี้เลยนะครับ หนึ่ง เพราะอะไร Obliterator ได้เล่นแน่นอนนะครับ พี่กามสองตัวมัน list ที่เพิ่งได้แชมป์ของ London จี ที ไปนะครับ พี่เลียมเนี่ยเขาก็ใส่ Orbi เหมือนกัน ใส่รู้สึกใส่ สองสอง นะครับ มันเก่งคือมันมัน proc indirect ได้ทันที หนึ่ง ครั้ง ปืนมันแรง แล้วมันก็ deep strike ได้นะครับ แล้วตัวมันก็อึดนะครับ ก็ผมว่ามันความที่มัน indirect แล้วมัน deep strike ได้เนี่ย มันเก่งมาก เพราะมันสามารถโผล่มาตรงไหน แล้วมันก็ยิง indirect เพื่อกำจัด key unit ของศัตรูได้ทันทีเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างเป็น abi ที่ดีนะครับ melee ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ปืนก็โอเคอยู่นะครับ ถ้าเลือกจังหวะลงดีๆเนี่ยก็คุ้มนะครับ ได้ Legionnaire สิบ ตัว Legionnaire สิบ ตัวนี่ก็สำหรับใครที่ไม่เคยมีทัพ Chaos Space Marine มาก่อนเลย แล้วอยากเปิดเนี่ย ยังไงกองนี้คุ้มแน่นอน เพราะได้ Legionnaire ยืนเป็นเป็นตัวยืนพื้นเนาะเป็นกองที่เอาไปเล่นตั้งแต่แรกได้นะครับ Rhino คุ้มแน่นอน ยังไงก็ได้ใช้ Rhino ไม่เอาไปขน Legionnaire ก็ไปขน Chosen ในอนาคตนะครับ มันยังไงมันก็ได้คุ้มแน่นอน Rhino ยังไง Chaos ก็ใช้อยู่แล้ว Disco Lord ตรงกลาง ก็เป็น super meta unit ตอนนี้อ่าแต่ทัพของเลียมจะไม่ได้ใส่หรือเปล่าแต่ว่ายังไงหลายๆคนก็นิยมใส่ Disco Lord กันอยู่ดีนะครับ ก็เก่งแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวที่ให้คะแนนน้อยสุดน่าจะเป็น Venom Crawler นะครับ กลางๆ ไม่ได้เห็นคนใช้เยอะขนาดนั้น แต่ก็มีคนใช้อยู่ ก็ยังไงซื้อมาก็คุ้ม หรือต่อให้ซื้อมาแล้วขาย Venom Crawler ออกไปตัวเดียวก็ยังคุ้มอยู่ดีนะครับ แล้วก็ Havoc ห้า ตัว Havoc เนี่ยใน Meta Chaos Space Marine เนี่ยเขาจะไม่ได้เล่น Havoc กับ Chaos Space Marine ซะส่วนใหญ่นะครับ เขาจะไปเล่น Orbi ไปเล่น Forgefiend ไปเล่นอย่างอื่นแทนในพวก Anti Tank เนาะอาจจะไม่ค่อยได้เห็น Havoc กันเท่าไหร่ แล้วถามว่า Havoc คุ้มไหม มันมีโอกาสได้ใช้ในอนาคตแน่นอนหนึ่ง สองคือถ้าเกิดคุณเป็นพวกสาย Chaos จัดๆคุณเล่น Shadow Legion Demon ด้วยอย่างเงี้ย Havoc อ่ะมันจะไปเก่งกับ Shadow Legion Demon Demon นะ เพราะว่ามันสามารถเล่นคู่กับ Be'lakor ได้ พอเรา Be'lakor มาเปิด Lone Op สิบแปด นิ้วใช่ไหม เราลง Havoc ไปข้าง Be'lakor deep ลงมาหรือโผล่ลงมาเนี่ย แล้วก็ยิงแล้วก็สามารถเล่น trade off ระยะไกลโดยที่unit anti-tank ของเรามี Lone Op สิบแปด นิ้วได้นะครับ ซึ่งมันจะไปเก่งกับ Shadow Legion ซะมากกว่านะครับตัว Havoc แต่ก็ถามว่าเล่นใน Chaos ได้ไหมเล่นใน Chaos Space Marine ธรรมดาได้ไหมก็ยังพอเล่นได้ แต่ถ้าเทียบกับชาวบ้านอย่างอื่นอย่างเช่น Legionnaire Rhino Disco Lord Orbi เนี่ยไอ้พวกนั้นคุ้มกว่ามากนะในกล่องนี้ แต่ถามว่ามันคุ้มไหมก็เลยคุ้มอยู่ดีนะครับ ต่อให้ไม่เล่นกับ Chaos Space Marine ก็ไม่เล่นกับ Shadow Legion ได้ เติมของได้แล้วกัน เอาไปขายต่อก็ได้เช่นกันนะครับ กล่องนี้ก็เอาไปเก้าเต็มสิบนะครับ ค่อนข้างคุ้มมาก ค่อนข้างคุ้มมากนะครับ แล้วเราก็มาที่กล่องสุดท้ายครับ กล่อง Ymgarl นะครับ Astra Militarum กล่องนี้เนี่ย ใครที่ไม่ได้สนใจ gameplay นะ หรือชอบธีมของ Krieg เนี่ย ผมจะให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะครับ เพราะว่าธีม Krieg เนี่ยมันเป็นธีมของ Artillery อยู่แล้วเนาะ มันได้ สอง Artillery Piece เนี่ยมันโอ้มันเท่มากอยู่แล้วนะครับ ได้ Kriegman อีกสักยี่สิบ คนนะครับ ถ้าในภาพคือ ยี่สิบ คนนะครับ มี สอง กอง ได้ Krieg Engineer อีกกองหนึ่งนะครับ แล้วก็ Command Squad Krieg กองหนึ่ง คือมันเป็น variant Krieg ที่คุ้มมาก ๆ อยู่แล้วนะ ผมว่ากล่องเนี่ยให้ สิบ เต็ม สิบ ในแง่ของ lore แล้วก็ธีมของ Krieg นะครับ แต่ถ้าเป็น gameplay ผมให้น้อยมาก เพราะว่าอะไร หนึ่งคือ Krieg Command Squad ไม่ได้ใช้เลยใน meta ปัจจุบันนะครับ เขาจะไปใช้ Cadian Command Squad อย่างเดียวเขาไม่ใช้ Krieg Command Squad เลยนะครับ ก็คือไม่ได้ใช้แน่ๆแล้วหนึ่งนะสองคือ Engineer Krieg Engineer เนี่ย มันดวงเกินไป เพราะว่าความเก่งของมันเนี่ย นอกจากปาระเบิดฟรีต่อต่อต่อครั้งเอ้ยทุกทุก turn แล้วเนี่ยนะ คือการปา remote mine ซึ่ง remote mine เนี่ยมันต้องโยนที่ สาม บวก พอมันโยนที่ สาม บวกเนี่ยมันมีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ใน หนึ่ง เกมที่มันจะพลาด แล้วมันเป็น unit ที่ราคาประมาณ ถ้าจำไม่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ประมาณ เจ็ดสิบ ช่วงช่วง เจ็ดสิบ แต้มเนี่ยครับค่าห้าตัวเนี่ย ถ้าเราโยน สาม บวกไม่ติด เหมือนเราเอา เจ็ดสิบ แต้มไปโยนทิ้งเลย เพราะว่ามันติดปืนมา สามศูนย์หนึ่ง เป็น shotgun สี่ศูนย์หนึ่ง เอ้ยจำไม่ได้ shotgun สี่ศูนย์หนึ่ง หรือ สามศูนย์หนึ่ง แต่ไม่ได้ต่างมากก็คือเบามากอะครับ Plasma Pistol ติดได้แค่กระบอกเดียวก็คือเป็นตัวจ่าใช่ไหมครับ แล้วก็ที่เหลือก็ปืนปอแปะปอแปะแล้ว แล้วก็ไปปาระเบิดฟรี ซึ่ง key หลักของมันจริงๆอ่ะคือเราอยากเอาไปปา remote mine ให้มันติดทำ ดี สาม Mortal Wound ซึ่งโดน nerf แล้วด้วยนะ แต่ก่อนมัน สอง ดี สาม Mortal แต่ก่อนมัน ดี สาม บวกสาม Mortal Wound อ่า เดี๋ยวนี้มันเหลือแค่ ดี สาม Mortal Wound กับ สอง ดี สาม Mortal Wound ถ้าเป็น Vehicle ใช่ไหมครับ แล้วแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ต้องการ Line of Sight เดี๋ยวนี้มันบังคับต้องการ Line of Sight แล้วมันลดระยะมาอีก แล้วมันต้องโยน สาม บวกอีก คือนึกสภาพถ้าเราพยายามที่จะ deliver มันเข้าไปแทบตายเนี่ย แล้วเราไปโยน สาม บวกไม่ติด เราจะปาระเบิดฟรี ซี พี หนึ่งในในการใช้ gem ปาระเบิดฟรีของมันอย่างเดียวเนี่ย แล้วเราแล้วเราปา remote mine ไม่ติดเนี่ย ความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนเราเสียไป เจ็ดสิบ แต้มฟรีๆ แล้ว firepower มันก็ไม่มี คือมันตั้งใจแค่มาปาระเบิดฟรีกับโยน remote mine อย่างเดียวครับ ก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเลย แล้วราคา เจ็ดสิบ เนี่ยเราบวกอีกแค่ประมาณ สามสิบสี่สิบ แต้มเนี่ย เราได้ Kasrkin กองหนึ่งนะ ซึ่งถ้าเราเทียบกันเนี่ย Kasrkin กองหนึ่งเนี่ยพลาสมาสามกระบอก Melta สองกระบอก sniper หนึ่งกระบอก แล้วก็มี lasgun อีก รวมแล้วมันจะยิงพลาสมาประมาณ เจ็ด นัด Melta สอง sniper หนึ่ง แล้วก็ hotshot lasgun อีก สิบ นัดนะครับ อันนี้คือรวมคำสั่ง First Rank Fire Second Rank Fire แล้วนะ แค่ output ของตัว body ที่ยิงอ่ะ เยอะกว่า Krieg Engineer เยอะมากเลย แล้วก็ยังไม่นับว่ามันมี สิบ body ด้วยนะ คือความความรับกระสุนมันทำได้เยอะกว่า Krieg Engineer สั่งตัวเองได้ มี scout เหมือนกัน แล้วก็มี Melta Mine ซึ่งของ Kasrkin จะห่วยกว่าหน่อยตรงที่ว่ามันต้องเข้าระยะ สาม นิ้ว ของ Krieg Engineer จะอยู่ที่ประมาณ ถ้าจะไม่ผิดจะรู้สึกจะ แปด หรือ เก้า นิ้วนะครับ แต่ว่าของ Krieg Engineer โยนที่ สาม บวกของ Kasrkin โยนที่ สอง บวกนะ เพราะงั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าจะถ้าจะเล่นสไตล์เนี่ยไปเล่น Kasrkin เก่งกว่า Krieg Engineer ณ ปัจจุบันนะครับ ก็มันก็ไม่ได้ใช้อีกนะครับ แล้วก็ Artillery เนี่ยตอนนี้ Indirect มันโดน nerf หนักมากจน Indirect เนี่ยมันไม่คุ้มนะครับ มันจะเคยมีคลิปแรกๆที่ผมเคยคำนวณไว้แล้วว่าปืน Indirect ของ Krieg มันยิงอะไรแทบไม่เข้าเลยตามตาม mathematic ธรรมดาตามค่าเฉลี่ยธรรมดานะมันจะยิงอะไรแทบไม่เข้าเลย ยิงเข้าน้อยมากนะครับ ซึ่งมันไม่คุ้มกับแต้มที่ใส่ไปเราจ่ายไป หนึ่งร้อยสิบ แต้ม บางทีเราเอาไปยิง จำไม่ได้ร้อยร้อยสิบหรือร้อยยี่สิบเนาะแต่ว่ามัน เอาไปยิงได้ turn ละสาม wound อย่างเงี้ยแล้วเราไปจ่ายจ่ายเป็นร้อยแต้มอย่างเงี้ยแล้วไปยิงอาจจะยิงได้บาง turn อาจจะไม่เข้าเลยสัก wound ก็ได้เพราะมัน เอ พี แค่สองแล้วเรายิงไปมันเหลือลบหนึ่ง save รถถังเขา save สามบวกเป็น save สี่บวกยกตัวอย่างนะครับซึ่งมันก็กลายเป็นแบบบางทีก็จะ save ได้หมดเลยก็ได้ แล้วปืนเราหายไปเลยไม่มี body บนสนามเป็นแค่ตัวที่อยู่หลังบ้านที่ต้องการคำสั่งด้วยนะการใส่ปืนไปอย่างเดียวเนี่ย การใส่ปืนเล็กไปอย่างเดียวเนี่ยบางที เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันแค่ปืนอย่างเดียวแต่จริงๆอ่ะเราต้องจ่ายแต้มเพื่อซื้อออเดอร์มาสั่งมันอีกทีเพราะมันยิงห้าบวกไม่งั้นมันจะยิงเล็กที่ห้าบวกเราต้องสั่งเพื่อให้มันยิงสี่บวกถูกไหมครับเพราะงั้นมันก็เลยไม่ค่อยคุ้มมันไม่ใช่มีแค่ค่าปืนมันมีค่า tax ของออเดอร์อีกเพราะงั้นเนี่ย Command Squad ไม่ได้ใช้ ปืนเล็กไม่ได้ใช้ Engineer ไม่ได้ใช้อาจจะได้ใช้แต่มันไม่คุ้มเท่าไหร่ถึงต่อต่อให้มัน buff แต้มมาล่าสุดรู้สึกจะลดแต้มมาอีกแต่มันก็ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อย่างเดียวที่ผมรู้สึกว่าผมชอบคือ Krieg ยี่สิบคน ยิ่งล่าสุด แอล วี โอ คนที่ชนะเนี่ยคือ Nemo เนี่ยเขาเล่นคีเล่น Infantry สองร้อยคนในบ้าน Recon นะนะใน Detachment Recon นะครับ ก็จะเป็นกอง Krieg สิบ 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 หลายๆกองเล่น เอ็ม เอส ยู แบบ body กระจาย space board ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะได้ใช้แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเล่นอย่างนั้นจริงๆเราไปซื้อกล่อง Krieg แยกดีกว่าเพราะว่าที่เหลือมันไม่ได้ใช้เลยนะครับก็จริงๆกล่องนี้ก็ผิดหวังสุดนะเอาไปสองคะแนนเต็มสิบนะครับในแง่ gameplay นะบอกก่อนในแง่ธีมหรือ lore เนี่ยโอเคมันคุ้มอยู่แล้วมันเท่อยู่แล้วนะครับอืมเข้าใจได้ ก็ครบทุกกล่องแล้วนะครับ ความเห็นผมก็คงจะเป็นประมาณนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นในแง่ของ gameplay เท่านั้นนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความคุ้มของโมเดลไม่ได้เกี่ยวเรื่องของความว่าเฮ้ยซื้อแยกทุกตัวแล้วมัน มันประหยัดไปกี่บาทอะไรอันนั้นผมไม่ได้มองตรงนั้นเลยนะครับผมมองก็ว่าซื้อกล่องนี้ไปแล้วเนี่ยคุ้มไหมกับการที่โมเดลเอาได้ไปใช้ในเชิง การเล่นแบบตาม meta game อะนะจริงๆมันจะเล่นยังไงก็ได้ไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วแต่แล้วแต่คนชอบอยู่แล้วแต่ผมพูดในมุมของ meta game ณปัจจุบันแล้วกันว่ามันเก่งไหมณตอนนี้นะครับ ก็ไอเดียก็คงเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครมีความเห็นอะไรยังไงเนี่ยก็ พิมพ์มาบอกคุยกันได้หรือว่ามีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์ถามมาได้นะครับก็เดี๋ยวจะพยายามตอบให้เยอะที่สุดสำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Brother, I am pinned here. No. I am pinned here. No. Brother, I am hit. Brother, I will take it. Yes. To glory and victory! The Emperor.